ของดีสนามบินน้ำร้านหมูกระทะในสวนที่ชิลเวอร์ซ่อนตัวอยู่ในซอยนนทบุรี สี่สิบแปด เป็นหมูกระทะเนื้อพรีเมียมสไตล์เจงกิสข่านชุดหนึ่งเริ่มต้นแค่ สามร้อยยี่สิบเก้า น้ำจิ้มรสจัดจ้านสุดแซ่บนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่แบบชิลๆบรรยากาศร่มรื่นลมเย็นสบาย มีพัดลมยากันยุงให้พร้อมร้านชื่อไอเก่งเนื้อหมูกระทะเจงกิสข่านไฮไลท์ของที่ร้านจะมีทั้งหมูกระทะแล้วก็จิ้มจุ่มค่ะน้ำซุปสมุนไพรสุดแซ่บแบบนี้ให้ได้สั่งด้วยนะแถมมีของกินเล่นเพียบไม่ว่าจะเป็นส้มตำรสเด็ดตำหลวงพระบางตำเส้นเล็กแคบหมูนัวๆหรือแมงกะพรุนน้ำมันงาลวกมากับกรอบจิ้มซีฟู้ดไก่กรอบซอสเกาหลีคางกุ้งคั่วพริกเกลือหรือเกี๊ยวซ่าผัดโขมและเมนูใหม่เห่าดงมีทั้งเนื้อและหมูค่ะรสแซ่บมากก็สั่งเพิ่มได้นะทุกคนเริ่มกันที่หมูกระทะวันนี้มากันสามคนมีทั้งหมูและเนื้อพรีเมียมอำสั่งชุดใหญ่หกร้อยห้าสิบเก้าได้ชามใหญ่แบบนี้เลยค่ะหารกันคนละสองร้อยนิดๆเครื่องแน่นๆให้มาอย่างเยอะทั้งหมูหมักนุ่มๆซีฟู้ดจุกๆมีชุดผักให้ด้วยถ้าไม่อิ่มสั่งอย่างอื่นเพิ่มได้นะใครเป็นสายเนื้อสั่งชุดรวมเนื้อมาเพิ่มได้แค่สามร้อยยี่สิบเก้าหรือจะสั่งแยกเป็นจานๆเนื้อหมูไก่น่ากินแบบนี้เลยค่ะกินกับข้าวผัดกระเทียมร้านนี้คืออร่อยมากหอมสุดๆตัวน้ำจิ้มที่เนี้ยก็แซ่บจริงขอพริกและกระเทียมได้ฟรีจะจิ้มกับหมูหมักนุ่มๆหมูสามชั้นหรือซีฟู้ดสดๆย่างมาร้อนๆแล้วราดน้ำจิ้มเข้ากันสุดๆต่อกันที่จิ้มจุ่มน้ำซุปแซ่บจริงเขาจะทำเป็นก้อนแช่เย็นแล้วค่อยเอามาให้ต้มตอนทานแบบนี้ค่ะใส่ใบโหระพาผักชีลาวหอมฟุ้งเอาเนื้อนุ่มๆจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแล้วซดน้ำร้อนๆคือดีงามไม่แพ้กันร้านบรรยากาศดีใจฟูสุดๆใครหาร้านหมูกระทะชิลๆราคาน่ารักปักหมุดมาเลยร้านเปิดทุกวันสี่โมงเย็นจนถึงห้าทุ่มมีที่จอดรถแวะมาชิลกันได้เลยค่ะ